ดูหน่อย
อ่าดิฉันเห็นเพจเนี้ยเขาแชร์กันดิฉันก็แอบไปลองหาดูเหมือนกันว่ามีไหมอ่ะเหรียญห้าเหรียญสิบที่เขาตามหาแล้วให้ราคาแพง
ผมเห็นเขาแชร์ผมว่าเอ๊ะจริงหรือไม่จริง
ๆใช่ใช่
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบให้แล้วนะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับหลังจากที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์ว่า รับซื้อเหรียญห้าบาทนะแต่ว่าต้องเป็นปีสองห้าสี่ศูนย์นะ เหรียญละหนึ่งหมื่นอ่ะอ๋อเหรียญห้ารับซื้อหนึ่งหมื่นอ่ะแต่ต้องเก่าหน่อยนะฮะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับหลายคนเขาก็แชร์กันนะครับหลายเพจเขาก็แชร์ข้อมูลนี้กันไม่ได้ซื้อแค่เหรียญห้าบาทอย่างเดียวนะครับเหรียญสิบบาทก็มีรับซื้อราคาสูงด้วย โหหลายคนรีบไปค้นรีบไปหาเลยเพราะว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้า
ใช่ ค่ะ
ทำมาหากินลำบากเออลองหาเหรียญมาดูหน่อยเผื่อจะได้ราคา คำถามที่ตามมาก็คือตกลงจริงหรือ ผู้ชมครับใครที่มีเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทเหรียญหนึ่งบาทอยู่ใกล้ๆตัวบ้าง
ค่ะ
เก็บไว้ที่บ้านเนี่ยนะลองไปหยิบหยิบมาดูหน่อย
อ่าดิฉันเห็นเพจเนี้ยเขาแชร์กันดิฉันก็แอบไปลองหาดูเหมือนกันว่ามีไหมอ่ะเหรียญห้า